จับเข่า เล่าเรื่องผี
ความเดิมตอนที่แล้ว พวกพญาคราวได้มุ่งเข้าปะทะกับพวกท่านเลิศ ดูเหมือนว่าพวกท่านเลิศจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในช่วงแรก แต่ทว่าด้วยที่ขโมดนั้น เขามีประสบการณ์อยู่ในสนามรบของพวกจอมขมังเวทที่มากกว่า จึงทำให้เล่นงานไอ้ทิ้งไปกองอยู่กับพื้น อีกทั้งตอนนี้ขโมดได้ปล่อยกุมารผีที่เหลืออีกสองตน บุกเข้ามาเล่นงานพวกท่านเลิศอีกด้วย เพื่อจะให้ปีศาจสองตนสกัดกั้นพวกท่านเลิศเอาไว้ อากล้วยถือหอกกุมอาการบาดเจ็บพุ่งเข้าไปอย่างโทมัส ชายฝรั่งผู้เหมือนกับจะมีแผนการอะไรบางอย่าง ชายชาวจีนยังคงหวังปกป้องสหายของตน ด้วยหอกอันมีโลหิตของชายมาดดีนามว่าเลิศ ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอคนละหนึ่งไลค์และหากท่านใดชอบ ผมขอหนึ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆด้วยนะครับ ชายชาวจีนพุ่งตรงไปยังโทมัส ชายฝรั่งผู้แบกร่างกายที่บาดเจ็บ จากการโดนพญาคล้าวยิงตรงบริเวณไหล่สายตาของชายฝรั่งยังคงมุ่งมั่น เพื่อจะทำตามที่คิดให้สำเร็จ แต่ทว่ากุมารผีสองตนที่ขโมดปล่อยออกมา มันก็พุ่งเข้าหาชายฝรั่ง หวังจะปลิดชีพเขาโดยที่โทมัสไม่รู้ตัวเลยสักนิด ด้วยโทมัสนั้นเขาก็เป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้มีเชื้อสายหมอผี หรือมีอาคมเหมือนกับคนอื่น จังหวะนั้นลมวูบผ่านร่างกายชายฝรั่งไป โทมัสได้ยินเสียงหัวเราะชวนสยองของเด็ก ขณะที่ลมนั้นพัดผ่านร่างกายของเขา ชายฝรั่งขนลุกไปทั่วกาย แต่ใจเขานั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ พลางพูดแต่เพียงคำว่า อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นัดเดียวเท่านั้น เขาพูดซ้ำไปซ้ำมาบ่นกับตัวเองอยู่ไม่หยุดปาก เสียงตะโกนดังมาแต่ไกลทำให้โทมัสนั้นต้องหันไปมองตามเสียงที่ได้ยิน ปรากฏเป็นอากล้วย ชายชาวจีนผู้กำลังถือหอกพุ่งมาทางตน เสียงเรียกนามของชายฝรั่งดัง วินาทีเดียวกันนั้น ตาของโทมัสเริ่มพลาคำถามภายในจิตของชายฝรั่งถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับตน ระหว่างคิดโทมัสก็ก้มดูร่างกายของตนไปด้วยเช่นกัน กระทั่งสายตาของชายฝรั่ง มองเห็นโลหิตสีแดงที่ชโลมกาย ปรากฏรอยแผลมากมายคล้ายกับใบมีดนับสิบเฉือนตามเนื้อตัวจนเสื้อผ้าขาดวิ่น เขายืนมองสักอึดใจหนึ่ง คิดว่าเหตุใดมันไม่เจ็บ แต่ร่างกายนั้นมันก็เริ่มทนไม่ไหว สติเริ่มเรือนลาง อยากจะหลับจริงๆ กระทั่งชายฝรั่งทนต่อความง่วงไม่ไหว ร่างเขาล่วงหล่นลงไปกองกับพื้น เป็นเวลาเดียวกันที่อากล้วยมาถึงตัวชายฝรั่งพอดี อากล้วยรีบเขย่าร่างชายฝรั่งถามถึงอาการ แต่ทว่าโทมัสนั้นกลับไม่ตอบเหมือนกับเขาสิ้นสติไป ทำได้ดีมากกุมารลูกพ่อ แต่ดูเหมือนว่าพวกเองจะเล่นกับเหยื่อมากไปหน่อย แผลเหล่านั้นมันไม่ถึงกับตายแต่สร้างความทรมาน เอาเถอะ ก็สมกับเป็นปีศาจจากนรกที่ชอบเสพความทรมานเป็นอาหารขโมดกล่าวพลางเดินไปยังร่างของทิ้งที่กองอยู่เบื้องหน้าเขาชายหนุ่มนามว่าทิ้งยังคงจุกลุกยังไม่ขึ้นขโมดเตะอัดไปที่ตรงหน้าท้องของไอ้ทิ้งอีกทีหนึ่งแรงปะทะอันเกินมนุษย์ทำให้ร่างกายของทิ้งถลายไปกับพื้นเล็กน้อยเขาสำรอกเลือดออกมาจากปากไออีก 2-3 ครั้งผนวกกับตัวงอกุมหน้าท้องจบเรื่องจบราวน่าปวดหัวนี้เสียทีขโมดกล่าวก่อนจะยกมีดหมอของตนขึ้นเขาเตรียมตัวจะปลิดชีวิตไอ้ทิ้ง จังหวะนั้นเอง เสียงปืนอีกนัดจากทันเลิศยิงเข้าใส่ขโมดเช่นเคยขโมดใช้มีดหมอปัดกระสุนของทันเลิศแสงไฟแลบแปรบออกมาจนเห็นได้ชัดก่อนที่ขโมดจะตะโกนออกมาว่ามันน่ารำคาญเสียจริงพญาคราวทำอะไรไอ้เลิศสักอย่างสิวะขโมดกล่าวเสียงดัง ทางพญาคราวก็สวนกับขโมดทันทีว่า กูไม่ได้มีวิชาอาคมเป็นอมตะ จะให้เร่งรีบจัดการไอ้เลิศได้อย่างไรกัน กำลังบรรจุกระสุนอยู่ พญาคราวกล่าวสวนขโมดเหตุที่พญาคราวบรรจุกระสุนได้ช้าลงในตอนนี้ ลูกสมุนตัวเองนั้นได้ตายเกลี้ยงอีกทั้งความรู้สึกใจคอไม่ดีนี้อีกทำให้พญาคราวกายสั่นบรรจุกระสุนไม่ลงลำกล้องปืนสักที ชายหมอผีต่างแดนถอนหายใจเขาคิดในจิตว่าสิ่งที่พอจะพึ่งได้ในตอนนี้ก็คงเป็นกุมารผีของตนสองตนนั่นเองขโมดตะโกนลั่นในความมืดว่า จงจัดการไอ้พวกนี้ให้สิ้น โดยเฉพาะไอ้สองคนนั้นก่อนขโมดตะโกนกล่าวพลางชี้มาที่เป้าหมายก็คืออากล้วยและโทมัส ระหว่างที่ขโมดสั่งกุมารผีทั้งสองตนเขาหันไปมองเป้าหมายของตนด้วยปรากฏว่าสายตาของชายหมอผีเห็นบางสิ่งที่ผิดสังเกตคือชายชาวจีนเขายืนถือหอกข้างตัวมั่นท่าทางเขานิ่งและก้มหน้าใจขโมดเริ่มหวั่นๆกระทั่งดวงตาของขโมดเบิกโพลงปากจะอ้าสั่งให้กุมารผีของตนนั้นหยุด ทว่าวินาทีนั้นกุมารผีขโมดมันก็พุ่งเข้าหาเป้าหมายทั้งสองคนแล้ว มันพุ่งเข้าใส่อากล้วยด้วยความมั่นใจ มันใกล้จะถึงตัวของอากล้วยในไม่ถึงอึดใจ กุมารผีอ้าปากกว้างที่พอจะกัดหัวเด็กเล็กๆได้ทั้งหัวเตรียมพร้อมจะกัดเข้ากระชากเนื้อคอของอากล้วย เสียงหัวเราะดังนำลอยตามลมมาก่อนจังหวะนั้นเองอากล้วยก็เริ่มหมุนหอกในมือของตนเขากระทำด้วยความชำนิชำนาญก่อนจะพุ่งตรงไปยังทางไอ้กุมารผีด้วยความเร็ว กุมารผีมันเห็นแต่มันก็ไม่หลบมันคิดว่าหอกธรรมดาธรรมดาของมนุษย์ทำอะไรมันไม่ได้ กระทั่งหอกนั้นมันพุ่งเข้าไปยังลำคอของมันแทงทะลุไปอีกด้านหนึ่งของลำตัว ดวงตามันเบิกโพรงจ้องไปยังชายผู้กระทำ มันน่าขันมากนักหรือ คิดว่าทำร้ายสหายกูแล้วมึงจะรอดสินะ หอกโลหิตของผู้สืบสายเลือดของตระกูลหมอผี อากล้วยกล่าวจบชายชาวจีนจับด้ามหอกมันด้วยมือทั้งสองข้างเขาเกร็งแขนสุดกำลังพลางตะโกนปลุกพลังอย่างดัง หอกที่แทงทะลุร่างกุมารผีกลับว่าคล้ายเป็นใบมีดอากล้วยตวัดลงพื้นดินหอกฟาดกับพื้นธรณีเสียงดังสนั่น พร้อมกับร่างกุมารที่โดนผ่าซีกมันลอยผ่านหัวของชายชาวจีนก่อนที่มันจะกลับกลายเป็นรูปปั้นดินเผาจากนั้นก็แตกเป็นซีกตามสภาพที่อากล้วยเล่นงาน ก่อนจะกลับกลายเป็นฝุ่นธุลีกระจายไปทั่วในอากาศ ขโมยตกใจในสิ่งที่เห็น ด้วยว่าที่อากล้วยเป็นคนธรรมดาไม่น่าจะทำเช่นนี้กับกุมารผีฤทธิ์เดชร้ายกาจได้ขนาดนี้ ขโมดมองจ้องไปยังปลายหอกของอากล้วยชายหมอผีเริ่มสังเกตเห็นว่ามันมีโลหิตติดอยู่ตรงจุดนั้น ชายหมอผีสรุปได้ทันทีเลยว่า มันต้องเกี่ยวข้องกับการเล่นงานไอ้กุมารของตนเป็นแน่ อากล้วยเมื่อเล่นงานกุมารได้ตนหนึ่งเขาก็หันไปหาโทมัสเพื่อจะพาชายฝรั่งถอยกลับไปรวมกลุ่มกับพวกท่านเลิศ ทว่าเมื่อสายตาหันไปมองพบว่าโทมัสนั้นไม่อยู่จุดเดิมชายฝรั่งสติฟื้นคืนแม้จะบาดเจ็บเขาก็ยังคงคลานพาร่างของตนมุ่งไปอย่างไอ้ทิ้งอากล้วยพุ่งเข้าไปอย่างโทมัสหวังจะพากลับเรือนหลังใหญ่ทันใดนั้นมันมีกุมารอีกตนพุ่งมาทางอากล้วยด้วยเช่นกัน ชายชาวจีนด้วยประสาทที่ไวเขาตอบสนองผีตนนั้นด้วยความเร็วอย่างฉับพลัน หอกถูกฟาดเหวี่ยงออกไปเบื้องหน้าทว่ามันก็วาดผ่านเพียงแค่อากาศเท่านั้น ไม่มีความรู้สึกว่าหัวโดนอะไรเลย มึงออกมาคิดว่ากูไม่รู้ด้วยว่ามึงซ่อนเร้นกายอยู่ในความมืด ชายชาวจีนกล่าวตะโกนไปในความมืดหวังจะหลอกล่อให้ไอ้กุมารผีตัวสุดท้ายออกมา ทันใดนั้นมันก็มีเสียงเล็กๆตอบกลับว่า จะเล่นกับหนูเหรอ แน่จริงก็จับหนูให้ได้ หนูเร็วกว่าพี่น้องของหนูนะ สิ้นคำ ลมปริศนาก็พุ่งผ่านร่างของอากล้วย ขณะที่มันพุ่งผ่านมันก็สร้างบาดแผลให้กับชายชาวจีนไปด้วยลักษณะคล้ายกับว่าในลมปริศนานี้มันมีใบมีดที่ติดมาด้วยอากล้วยเริ่มเสียเปรียบเหตุเขานั้นมองไม่เห็นไอ้กุมารผีตนนี้ไม่ถนัดตา ระหว่างนั้นมันก็มีเสียงปืนดังอยู่เป็นระยะจากท่านเลิศที่พยายามจะยิงพญาคร้าวเพื่อไม่ให้ชายคนนั้นยิงพี่น้องร่วมสาบานของตน ทางชายชาวจีนได้แต่ยืนนิ่งครุ่นคิดหาวิธีจะปราบไอ้กุมารตนสุดท้าย ระหว่างนั้นบาดแผลตามร่างกายของอาก้วยก็เริ่มมากขึ้น ในทุกๆครั้งที่ลมปริศนานั้นผ่านร่าง แน่นอนว่ามันเจ็บปวดจนทำให้อาก้วยนายับทว่าชายชาวจีนก็ยังทำให้จิตนั้นเหนือความเจ็บปวดเพื่อจะตั้งสมาธิรวบรวมให้ได้มากที่สุด กระทั่งดวงตาของชายชาวจีนโตขึ้นเขารีบใช้มือข้างหนึ่งของตนไปลูบเลือดของท่านเลิศที่อยู่ตรงปลายหอกก่อนที่อาก้วยจะเอามาลูบดวงตาทั้งสองข้างของตนชายชาวจีนลืมตาขึ้นอีกครั้งคำพูดแรกที่กล่าวออกมาหลังจากกระทำคือ นี่เองหรือสิ่งที่ท่านเลิศเห็นมาโดยตลอดสิ้นคำ อากวยย่อตัวลงเขาเหวี่ยงปลายหอกไปข้างลำตัวแววตามุ่งไปข้างหน้ายังเป้าหมายทันใดนั้นเมื่อจังหวะมาถึงอากวยที่ย่อตัวเหมือนกับกำลังตั้งท่าวิ่งเขากระโดดพุ่งไปยังเป้าหมายด้วยแรงถีบอันฝึกฝนร่างกายมาตั้งแต่เด็กทำให้อากวยพุ่งออกไปด้วยความเร็วก่อนจะตวัดหอกข้างลำตัวไปเบื้องหน้าของตนด้วยความเร็วเสียงแหวกอากาศดังสนั่นตามมาด้วยเสียงร้องของความทรมานดังขึ้น ปรากฏร่างของกุมารอีกตนที่โดนปลายหอกแหลมตัดคอจนหัวของมันค่อยๆเลื่อนหลุดออกจากบ่ากลับกลายเป็นรูปปั้นหินและสลายหายเป็นธุลีไป สิ่งนี้มันทำให้ขโมดนั้นโมโหสุดขีดเหตุว่ากุมารสุดรักทั้งสามตนของตัวเองได้ถูกจัดการสิ้นขโมดละสายตาจากร่างของไอ้ทิ้งเขาเดินตรงไปยังร่างของอากวยคิดจะสังหารชายชาวจีนคนนี้ก่อนผู้ใด ระหว่างนั้นท่านเลิศจะยิงใส่ขโมดเพื่อจะขัดขวางชายหมอผีผู้นี้แต่ทว่าพญาคราวก็ลั่นไกใส่ท่านเลิศก่อน แม้มันจะยิงไม่โดนแต่ก็ทำให้ท่านเลิศนั้นเสียจังหวะ ทางขโมดมุ่งตรงหมายเอาชีวิตอากวย มีดหมอใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึกย่างสามขุมด้วยท่าทางที่น่ากลัว จังหวะนั้นเองมีมือมือหนึ่งคว้าขาของขโมดเอาไว้ขโมดมองต่ำไปที่ขาของตนปรากฏมันคือมือของโทมัส ชายฝรั่งจับขาขโมดมันไม่ปล่อยให้ไปถึงตัวของอากวยขโมดยกขาจากกระทืบหัวของโทมัสให้เละขาเท้าจังหวะนั้นเองอากวยก็ตะโกนมาทางขโมดว่า มีดีแค่นี้หรือ ไอ้พวกสารเลว เสียงตะโกนของชายชาวจีนดังสนั่น มันทำให้ขโมดถึงกับต้องหันไปมองทว่าเมื่ออากวยตะโกนสิ้นเสียงสติของเขาก็หายไปในทันที ร่างของชายชาวจีนหล่นฟุบไปกับพื้น พร้อมกับหอกอาวุธคู่กาย กระเด็นกลิ้งอยู่ข้างลำตัวของอากวย สาเหตุที่เป็นแบบนี้คงหนีไม่พ้นร่างกายแบกรับบาดแผลหนักจนเกินไป ตั้งแต่สางดงขนเงินจนมาถึงการต่อสู้กับกุมารอีกสองตนด้วย ระหว่างที่ขโมดเบนความสนใจไปยังอากวยนั้นเสียงเสียงหนึ่งอยู่ใต้เท้าของขโมดก็พูดขึ้นว่า ตายเสียเถอะไอ้หมอผีสารเลวขโมดได้ยินหันมองชายผู้พูดกับตนปรากฏว่าเขาคือชายฝรั่งที่กำลังเล็งปืนจ่อไปยังใบหน้าของขโมดในระยะที่เผาขน โทมัสไม่รอช้าลั่นไกในทันที เป็นเวลาเดียวกันที่ขโมดใช้มีดหมออันมีวิชาเสริมแกร่งดังใจนึกฟันกระสุนที่พุ่งออกมาจากลำกล้องของปืนชายฝรั่ง แน่นอนว่าขโมดนั้นฟันกระสุนในระยะเผาขนได้ทันจนกระทั่งกระสุนผ่าเป็นสองซีกแต่ทว่ากระสุนที่แยกออกเป็นสองซีกในระยะที่เผาขนนั้น ระยะมันไม่สามารถพุ่งผ่านเกินลำตัวไปได้กระสุนอย่างละครึ่งซีกพุ่งเข้าใส่ไหล่แต่ละข้างของขโมดจนทำให้ร่างของขโมดนั้นบาดเจ็บ อีกทั้งแรงปะทะของลูกกระสุนทำให้ร่างขโมดนั้นสะบัดจนเซถอยหลังไปด้านหลังชายหมอผียืนนิ่งไม่ไหวติ่งใบหน้าก้มผมปรกโทมัสจ้องอย่างไม่วางตาหวังถึงผลลัพธ์ที่ดีที่สุดทันใดนั้นเสียงหัวเราะของชายหมอผีก็ดังขึ้นมาก่อนมันจะค่อยๆเงยหน้าจ้องมาที่โทมัสแล้วก็พูดว่า มึงมันหมดพิษสงแล้วใช่หรือไม่ คิดว่าของแค่นี้จะทำอะไรกูได้หรือ แม้กูจะโดนกระสุนปืนเข้าเต็มร่างกายก็ตาม แต่กายของกูที่ได้อาบแสงจันทร์โลหิตมันก็แข็งแกร่งนัก กูจะฆ่าโดยที่เริ่มจากมึงก่อน มึงพลาดเสียแล้วขโมดกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงชวนสยองตามองต่ำรับรู้ได้ถึงการดูถูกดูแคลนเห็นพวกโทมัสนั้นคือมดปลวก โทมัสได้ยินขโมดทุกประโยคชายฝรั่งค่อยๆพูดกับขโมดด้วยสติที่เรือนลางว่า ความประมาทเป็นหนทางสู่หายนะ แล้วกูก็ไม่ได้พลาดด้วย ชายฝรั่งกล่าวกับหมอผีนามว่าขโมดก่อนจะสูดลมหายใจลึกเข้าจนเต็มปอดรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายก่อนจะสิ้นสติตะโกนเรียกนามของชายหนุ่ม ไอ้เท้ง เสียงตะโกนลั่นก้องไปทั่วบริเวณสะท้อนกับผืนป่าและบ้านเรือนภายใต้แสงจันทร์โลหิต สิ้นคำของโทมัสเพียงเท่านั้นขโมดหันไปมองทิศที่ไอ้ทิ้งอยู่ปรากฏว่าทิ้งรวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายพุ่งมาทางขโมดได้อย่างรวดเร็ว พร้อมกับวิชาที่มีเสริมแกร่งโลหิตมีดหมอสีแดงดำทมิฬต้องแสงกับจันทราโลหิตยิ่งทำให้มีดหมอของทิ้งเป็นสีแดงเปล่งออกมาจนเห็นได้ชัด แสงของมีดหมอยาวเป็นสายพุ่งตรงมายังขโมดชายหมอผีเผยยิ้มสยองออกมาเขาใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึก เหตุว่าเพียงเท่านี้ก็ป้องกันชายหนุ่มผู้อ่อนด้อยประสบการณ์ได้แล้ว กระทั่งทิ้งวิ่งมาประชิดตัวชายหนุ่มวาดมีดหมอเล็งเป้าหมายคือคอของขโมดทว่าขโมดนั้นก็ใช้มีดหมอฟันสวนเช่นกัน มีดหมอสองเล่มปะทะกันดังสนั่นปรากฏมวลลมระเบิดในขณะสองมีดหมอปะทะกันสะเก็ดไฟแลบแปรบขึ้นมาจากมีดหมอทั้งสองเล่ม ดวงตาของทั้งสองจ้องเขม็งประสานกันแต่ละคนหมายเอาชีวิตอีกฝ่ายต่อให้ใช้วิชาเสริมแกร่งโลหิต กูเพียงใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึก เท่านี้มันก็เพียงพอจะเอาชนะลูกไก่ขโมดพูดใส่ทิ้งขณะปะทะกันโทมัสมันไม่ได้ยิงพลาดมันตั้งใจ ทิ้งกล่าวสวนขโมดชายหมอผีไม่เข้าใจนักกระทั่งความรู้สึกแปลกๆอันเกิดจากมีดหมอของตนขโมดจ้องเขม็งไปยังมีดหมอดวงตาเขานั้นต้องเบิกโพรงเมื่อเห็นรอยบิ่นตรงมีดหมอ ดวงตาของเขาต้องเบิกโพรงเมื่อเห็นรอยบิ่นตรงมีดหมอภาพแล่นเข้ามาในหัวของขโมดคิดหาสาเหตุว่าอะไรทำให้มีดหมอของตนนั้นบิ่นได้ กระทั่งขโมดคิดออกจนเผลอพูดออกมา เลือด เลือดนั่น ทว่ามันก็ไม่ทันเสียแล้วขโมดพยายามจะใช้โลหิตเสริมแกร่งแต่มันก็ไม่เร็วพอที่ไอ้ทิ้งนั้นจะแหกปากตะโกนรวบรวมพลังอาคมทุกอย่างเท่าที่มีฟันมีดหมอของขโมดนั้นสุดแรงมีดหมอของขโมดค่อยๆแตกและสุดท้ายมันก็หักทำให้มีดหมอของทิ้งผ่านเข้าไปจนตัดลำคอของขโมดในหัวของขโมดสับสนตาของเขาเบิกโพรงกับความตายที่เข้ามาถึงตัวสติลืมนึกคิดถึงวิชากายาเหล็กกระทั่งมีดหมอของทิ้งฟันตัดลำคอของขโมดลอยเหนือไปในอากาศท่ามกลางสายตาของทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกท่านเลิศหรือพญาคราว ทุกคนต่างตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น หัวขโมดตกลงมากลิ้งไปกับพื้นหลังจากนั้นไม่นานเลือดก็พุ่งสู่ท้องนภาราวกับน้ำพุก่อนที่ร่างของขโมดล้มตึงกองไปกับพื้นโทมัสเห็นถึงกับยิ้มก่อนจะสิ้นสติไปอีกคน ทางพญาคราวลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจไพ่ตายใบสุดท้ายถูกกำจัดไปแล้วเหลือเพียงแค่ตนคนเดียวในจังหวะนั้นเองเสียงปืนดัง ยิงออกมาโดยทันเลิศกระสุนเล่นเข้าใส่ร่างของพญาคราวที่กำลังยืนขึ้นมาอย่างไม่ระวังตัว ร่างของพญาคราวสะบัดก่อนจะล่วงลงไป ทันเลิศไม่รอช้ารีบวิ่งมายังพี่น้องร่วมสาบานของตนผลปรากฏว่าอากล้วยนั้นยังมีชีวิตเขาเพียงหมดสติอีกทั้งโทมัสก็หมดสติไปด้วยเช่นกัน ท่านเลิศรีบถามอาการของไอ้ทิ้งก่อนที่พวกเขาจะพยายามพากันลากร่างของอากล้วยและโทมัสเพื่อไปยังเรือนหลังใหญ่ ท่านเลิศกับไอ้ทิ้งช่วยกันปฐมพยาบาลชายทั้งสองคนเท่าที่ทำได้ ระหว่างนั้นทิ้งก็เริ่มทรุดท่านเลิศหันไปถามชายหนุ่มถึงอาการทิ้งยังคงกัดฟันเข้มแข็งบอกว่าตนนั้นไม่เป็นอะไรตนยังไหว ชายหนุ่มแนะรีบไปจัดการศพของพญาคราวเพื่อตรวจดูให้แน่ชัดว่ามันตายแล้วจริงๆ ท่านเลิศเมื่อได้ยินชายหนุ่มกล่าวเขาจึงพกปืนไฟใส่กระสุนพร้อม ก่อนจะเดินออกไปจากเรือนหลังใหญ่เพื่อไปตรวจดูศพของพญาคราว ไม่นานนักท่านเลิศก็เดินมาถึงแล้วก็พบว่าไม่มีร่างของพญาคราวอยู่หลังหินก้อนนี้ชายมาดดีพยายามจะคิดมองพินิจไปรอบๆอย่างถี่ถ้วน กระทั่งเห็นรอยเลือดหยดเป็นทางยาวเข้าไปในป่าท่านเลิศนั้นรู้ทันทีเลยว่าพญาคราวคงพยายามกระเสือกกระสนหนีตาย ท่านเลิศไม่รอช้าที่จะตามรอยเลือดนี้ไปในทันที ทางพญาคราวกุมแผลของตนตรงหน้าท้องใบหน้าเขายับด้วยความเจ็บปวดพยายามพาร่างของตนหนีเอาชีวิตรอด กูจะฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมดพญาคร้าวหนีพรางคิดไปพราง กระทั่งหางตาของพญาคร้าวเรือไปเห็นร่างร่างหนึ่งในป่าชายผู้เป็นดังพญาไม่รอช้าเขานั้นแหกปากร้องขอความช่วยเหลือแต่ทว่าร่างเหล่านั้นกลับยืนนิ่งทำให้พญาคร้าวที่กำลังเจ็บปวดมีโทสะ เขาหันไปจ้องอย่างเต็มตาพบว่าคือหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนมองพญาคร้าวด้วยท่าทางหวาดระแวงเธอพยายามจะหนีออกห่างจากพญาคร้าวในวินาทีนั้นเองพุ่มไม้ข้างๆหญิงสาวผู้นั้นก็ไหวติง พญาคร้าวที่กำลังหนีตายมองไปยังพุ่มไม้นั้นด้วยความตกใจ พญาคร้าวเอาปืนไฟมาประทับบ่า พญาชั่วตกใจคิดว่าพวกท่านเลิศนั้นตามมาเขาตัดสินใจลั่นไกปืนเสียงดังลั่นป่าเป็นวินาทีเดียวกันที่ท่านเลิศตามมาทันและตัดสินใจลั่นไก ยิงจากข้างหลังของพญาคร้าวเสียงปืนทั้งสองนัดอันยิงจากคนละกระบอกมันก็ดังพร้อมกัน กระสุนพญาคร้าวพุ่งเข้าไปในพุ่มไม้ส่วนกระสุนของท่านเลิศพุ่งเข้าหลังหัวของพญาคร้าวจนหัวของชายผู้เป็นดังพญาระเบิดและตายคาที่ทางท่านเลิศนั้นตกใจว่าพญาคร้าวมันยิงใครกระทั่งได้ยินเสียงร้องของหญิงสาวดังขึ้นดังขึ้น จนกระทั่งเสียงร้องของหญิงสาวมันดังสนั่นและแปลเปลี่ยนกลายเป็นเสียงคำรามของเสือ ทำให้ท่านเลิศที่ได้ยินรีบวิ่งกลับเรือนใหญ่ในหมู่บ้านร้างทันที เอาล่ะครับการต่อสู้ได้จบลงทางพญาคร้าวได้สิ้นชีวาและทิ้งปริศนาสองสามอย่างเอาไว้ก็คือ โทมัสทำอย่างไรให้มีดหมอของขโมดนั้นบินและหักได้ พญาคร้าวได้ยิงอะไรไป ผมว่าเพื่อนๆคงจะเดาออกและชายชุดคลุมหายไปไหน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบ หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พูดคุยกันหลังคลิปเล็กน้อย ท่านผู้ชมยังจำเรื่องเล่าของท่านผู้เฒ่าในหมู่บ้านที่พรานแดงอาศัยอยู่ได้หรือไม่ครับ เรื่องที่เกี่ยวกับเสือสมิงนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้น รักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ